เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวสองถุงหนีนี่
ติดติดนี่ได้พี่
ไม่เอาที่หนีนี่อีก
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบนะคะ
หนีก็ไม่ไม่ทวงพี่ไม่ทวง
แยกผักแยกน้ำซอสหมูแดงค่ะ
แปดสิบบาท
เอ้าเรียบร้อย
โอเคครับพี่ขอบคุณครับพี่ พอแล้วเหรอนะ
ที่ร้านเด่นชัยบะหมี่เกี๊ยวนะคะ ที่ตลาดนัดสามโคกนะคะ เจ้าบะหมี่เกี๊ยวเจ้าอร่อยในตลาดนะคะ แวะมาอุดหนุนกันได้ ที่ร้านมีข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบนะคะ แบบนี้กล่องละห้าสิบบาท นี่นะคะ ซุปกระดูกหมูหวานๆนะคะ
ห้าบาทแล้วต่อสิบห้าบาทแล้ว ห้าบาทแล้วต่ออีกเหรอ กล้วยกี่ลูกสิบห้าบาทแล้วฮะ
เรามาดูข้าวหมูแดงกันนะคะ นี่คือข้าวหมูแดงนะ กล่องใหญ่แบบนี้คือห้าสิบบาทนะคะ บะหมี่นี้พี่ทำเองไหมหรือว่าสั่งมา
อ่าสั่งโรงงานอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อบะหมี่สั่งโรงงานเจ้าประจำนะคะ เพราะว่าพี่เขาลวกเส้นบะหมี่ได้ คือมีความอร่อยนะคะ นี่นะคะ ร้านนี้นะคะ เด่นชัยบะหมี่เกี๊ยว ข้าวหมูแดงหมูกรอบนะคะ ที่ตลาดนัดสามโคกนะคะ
ครับผม ครับผม
ขาประจำไหมคะ ขาประจำไหมคะ <chuckles> น่าจะเป็นขาประจำขอโทษค่ะ
ประจำเลยเนี่ยขาประจำ
อ่า น่าจะเป็นขาประจำ <chuckles> รู้กันมาถึงแบบเดินแล้วก็สั่งเลย <chuckles>
บะหมี่ บะหมี่เกี๊ยวกับข้าวหมูแดงหมูกรอบ
วันนี้เราสั่งกลับบ้านสองห่อนะคะ มาอุดหนุนกันนะคะ ที่ตลาดนัดสามโคกนะคะ บะหมี่ชัย เด่นชัยบะหมี่เกี๊ยวนะคะ มีข้าวหมูแดงหมูกรอบนะคะ ได้แล้วนะคะ